ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแสวงหา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง บริหารงานโดย นางปุณณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครู2คน มีครูอาสาสมัครจำนวน1คน ครูกศน.ตำบลจำนวน7คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน1คน บรรณารักษ์จำนวน3คน การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแสวงหา ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มาเป็นนโยบายในการขับเคลื่อน การบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักศึกษา ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา โดยร่วมกันกำหนดนโยบายของสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา และอัตลักษณ์ของผู้เรียน มีการวางแผนและนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในทุกแผนงาน และโครงการของแผนปฏิบัติการประจำปี และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การประชุมชี้แจง แนวทางการดำเนินงาน ให้กับบุคลากรในสถานศึกษา ได้มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ และมีการนิเทศติดตาม ผลการดำเนินงานภายในสถานศึกษา หลังจากนั้นได้รายงานผลการดำเนินงานต่อสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทองอย่างต่อเนื่อง แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแสวงหา มีการวางแผนจัดการเรียนการสอน โดยนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาใช้ในสถานศึกษา กำหนดเป็นรายวิชาเลือกเสรี รายวิชาการป้องกันการทุจริต ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการบูรณาการกับสาระวิชา การพัฒนาสังคม ในรายวิชา ศาสนาและหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนเรื่อง การมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ทุกระดับชั้น มีการจัดทำสื่อที่หลากหลาย ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามผล ภายในสถานศึกษา มีการวัดผลและประเมินผล ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนต่างๆ เช่น กิจกรรมกล่าวสุนทรพจน์ หัวข้อ เยาวชนรักสถาบัน กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการเรียนทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมการเรียนรู้ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ของครูผู้สอน สถานศึกษา มีการพัฒนาบุคลากร ให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน โดยครูและบุคลากรทุกคนเข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง และตระหนักถึงความสำคัญในการต้านทุจริต ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการในหลักสูตรต้านทุจริต จัดเป็นวิชาเลือกเสรี รายวิชาการป้องกันการทุจริต ในทุกระดับชั้น และบูรณาการในกลุ่มสาระการพัฒนาสังคม โดยการกำหนดไว้ในแผนการลงทะเบียนและแผนการสอนของครู มีการบันทึกหลังสอนในการจัดการเรียนรู้ ครูมีการจัดหาและทำสื่อที่หลากหลาย มีเครื่องมือวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาได้กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการประเมินคุณธรรมตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 โดยในภาคเรียนที่ผ่านมา ภาคเรียนที่ 2 ปีพุทธศักราช 2566 มีผู้เรียนที่ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวน 306 คน คิดเป็นร้อยละ 100